อาจารย์ปลายพูดถึงอนาคตประเทศไทยค่ะ หลังจากที่กลายเป็นกระแสเมื่อโซเชียลแห่แชร์คลิปย้อนทำนายของหมอปลาย ปลายกระซิบหมอดูชื่อดังที่มีความสัมพันธ์ถึงท่านยมบาลได้ และสามารถทำนายถึงเหตุการณ์ต่างๆได้ ในอดีตเคยให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับคำทำนายเหตุการณ์ในอนาคตในรายการวู้ดดี้เมื่อ เจ็ด ปีก่อน พูดส่วนใหญ่นั้นก็เป็นเสียงเดียวกันว่าแม่นมากและใกล้เคียงกับเหตุการณ์ปัจจุบัน วิกฤตโควิดที่เราประสบปัญหากันอยู่ในตอนนี้ค่ะโดยงานนี้นะคะก็อยากให้หมอปลายช่วยถามท่านยมบาลว่าโรคระบาดนี้มันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร หมอปลายก็บอกว่าขอโทษนะคะ จริงๆแล้วปลายไม่อยากจะพูดที่ไหน ขอพูดที่นี่แล้วกัน ทางวิทยาศาสตร์เราเห็นแล้ว แต่สิ่งที่ปลายสื่อคือค่อนข้างจะสื่อได้มาจากก่อนหน้านี้พักหนึ่งแล้วว่ามันจะเกิดโรคระบาดขึ้น แต่ปลายไม่ทราบว่ามันจะแรงขนาดนี้คือท่านยมเคยบอกว่าจะมีช่วงหนึ่งที่ท่านได้ให้สิ่งสิ่งหนึ่งปล่อยสารลงมาเพื่อทดแทนกับคำว่าสงครามโลกครั้งที่สาม แล้วดวงของโลกประมาณปีนี้และปีหน้าเราจะเจอเรื่องของสงครามโลกครั้งที่สาม เกิดขึ้นระหว่างประเทศใหญ่กับประเทศใหญ่ แต่ทีนี้อยู่ดีๆการปล่อยสารตัวนี้ลงมา มีคนรับสารที่รับได้ค่อนข้างจะแม่นยำและมั่นคงเลย ทำให้ตัวนี้มันกระจายได้เร็วมากๆ แล้วก็ทำให้คนนั้นจากไปค่อนข้างเยอะ ซึ่งการจากไปมันเป็นอะไรที่เกินสิ่งที่ท่านเคยบอกเอาไว้ มีการพัฒนาของโรคต่างๆ แต่ว่าก็จะควบคุมได้แล้วแหละ คุณทราบเมื่อไหร่ หมอปลายบอกว่าเห็นมา สามถึงสี่ ปีก่อน ที่จะเกิดขึ้น แล้วก็เป็นพวกเดียวกันกับเชื้อเอดส์และจะติดต่อกันรวดเร็วมากๆท่านที่ยมบาลพูดกับเราเนี่ยเป็นเสียงหรือแบบไหน มาเป็นเสียงด้วย มาเป็นภาพด้วย ตอนนั้นเป็นเห็นภาพคือลักษณะของคนนอนกองกันเหมือนอินเดียค่ะ เห็นแบบนั้นปลายก็แบบว่าเฮ้ย เราอาจจะคิดเยอะหรืออะไรหรือเปล่า เลยยังไม่ได้พูดอะไรมาก แต่รู้สึกว่ามันน่ากลัว และคนนั้นจะต้องอยู่แบบแยกกันแล้วก็เห็นคนต้องถูกเผาโดยไม่ได้ทำพิธีกรรมทางศาสนา ช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดของโควิดระบาดเนี่ยมันคืออะไร หมอปลายบอกว่าอยากจะให้ทุกคนมองแบบนี้ก่อนนะคะ คำว่าแย่ที่สุดขึ้นอยู่กับการจัดการด้วย ไม่ได้ขึ้นอยู่กับดวง หรือว่าขึ้นอยู่กับสิ่งที่โรคภัยไข้เจ็บ คือโรคภัยไข้เจ็บถ้าไม่มีการจัดการที่ดีมันก็ไม่มีวันดีขึ้น อันนี้ต้องเข้าใจในส่วนนี้ก่อนแต่ว่าสิ่งที่ปลายเห็นตอนนี้ก็คือมันค่อนข้างหนัก แต่ว่ามันจะหนักกว่านี้ถ้าเดือนกันยายนถึงตุลาคม มันควรจะมีการเปลี่ยนแปลง ซึ่งถ้ามันไม่เกิดขึ้นช่วงที่คนไทยจะเจอภาวะที่หนักที่สุดสำหรับโควิด จะเป็นช่วงพฤศจิกายน แล้วอาจจะยึดต่อไปถึงเดือนมีนาคมอีกทีนึง แต่หลังจากนั้นจะเป็นอะไรที่ควบคุมได้ไม่หนักเท่าปัจจุบัน เราจะผ่านมันไปได้ยังไง ยังไงก็ผ่านได้อยู่แล้วค่ะ มนุษย์เราเก่ง เพียงแต่สิ่งที่ปลายกลัวมากๆคือโรคนี้ไปผสมกับเชื้อพิษสุนัขบ้า คือถ้ากันได้อะไรนะคะ มันจะไม่หนักกว่านี้ถ้าเราผ่านได้อย่างเร็วมาก แต่ว่าตัวนี้เนี่ยปลายไม่แน่ใจว่ามันเกิดภายใน สาม หรือ ห้า ปี แต่ถ้ามันเกิดหนักสุดๆ นอกจากฉีดวัคซีนตามข่าวแล้วอยากให้ทุกคนอดทน อยากให้กลับมาศึกษาเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาอีกนิดหน่อย ว่าสิ่งที่ท่านสอนมาถึงเวลาที่เราจะต้องเอามาใช้ถึงเรื่องการอดทนและไม่ประมาท คนที่จะรอดในช่วงนี้ นั่นก็คือการที่เราเพิ่มบุญให้กับตัวเราเอง การเพิ่มบุญบางทีอาจจะฟังดูงมงายนะ แต่มันก็ยังมีความหวังและมันสามารถช่วยได้ คนที่โดนผลกระทบหนักๆในช่วงนี้คือคนที่ใช้บุญมาหมดแล้ว เป็นผลของเจ้ากรรมนายเวรส่วนใหญ่ แต่คนที่ยังรอดอยู่คือคนที่มีบุญมาคอยช่วยอุ้มในช่วงที่ต้องการปาฏิหาริย์ แล้วก็อยากให้ทุกคนหันกลับมาดูแลในเรื่องของการเพิ่มบุญตัวเอง เวลาที่กักตัวเวลาสวดมนต์อยู่บ้าน ปายแนะนำเลยคาถา สวดบทพหุง คาถาชินบัญชร บทยอดพระกัน และบทธรรมจักรทั้งสี่บทนี้ คือสามารถกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรด้วยตัวเอง ทำอะไรได้ก็ทำ มันจะคอยฉุดเราตลอดให้มันขึ้นมาให้ลอยอยู่ได้ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานได้นำมาฝากกันค่ะ